มันมามันแม่น
สบายฮะ สบายดีพี่น้อง
มันบ่มีหม่องรถจอดรถ
สบายดี เอฟ ซี ทุกท่านพี่น้องคอยไปแล้วคอยไป ป๊าดโถพี่น้องยังบ่ทันถึงบุญส่งเฮือได้นี่พี่น้อง ก็แค่ขึ้นมาเบิ่งลาดลาวก่อนซื่อๆพี่น้องเอ้ย <laughs>
บ้งยูกิอะนะ
ป๊าดโถสมาสวยแท้นี่นะนี่ เบิ่งทางเด้อบ่ใจ คอยไปออกทะบนออกทะบน คุณสมาเราเอาแบบว่าใจเลี้ยวออกนะเฮ้ยมันบ่มีบ่อนให้เฮาจอดได้นะ
จอดจะไปเลี้ยวออกคือเก่าแล้วรถเต็มเลยอยู่นี่นะ
เฮาเฮ็ดได้ซะนี่นะเฮาเข้ามาได้จังไดเฮาเอียงจังไดอันนี้ แล้วกันพี่น้องบัดนี้
นี่เห็นรถตู้ออกไปรีบ
หรือว่า ไปกับพ่อปานนั้นแหละเฮาต้องเลี้ยวออกซะใจบ่ได้เรื่องผมไปจอดตัวนั้นบ่
ๆนี่ออกไปได้บ่นี่นะเนาะ มันจอดช่องผักพังแก
ไม่ใช่น้องยืนอยู่ จะมัน
อืม
ยูกิเลียวอย่าง
อืมหนทางโคตรแคบเลย พี่น้องเอ้ยอันนี้นะขึ้นมาสวรรค์พี่น้อง แต่บ่ได้เอาแม่ใหญ่เงิงบ่ได้เอาไผขึ้นมานำดอกพี่น้อง
จอดก็บ่ได้จอดเบิ่งก็ดีเนาะโอ้
ไปได้บ่ใจหยุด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 บ่ขังยังร้ายขังยังร้ายขังเจ้าพุ่น ขังยังร้ายยังเป็นว่าพุ่นเป็นว่าเป็นศอกเป็นแขนยังเป็นแขนขังนี่นะ เขาตั้งกล้วยเขาบ่ให้จอดนะ โอ้ขนาดบ่ทันฮอดบุญยังบ่มีบ่อนจอดรถเขามีฮอดคันฮอดบุญเฮาสิไปจอดอยู่ไสเธอนี่ๆนะนี่ โอ้บ่ได้รถจักรเข้ามาสิ่งจอดบ่นะ โอ้ย หาบ่อนจอดรถก็บ่ได้พี่น้อง
ที่ทั้งก้นรถอันนี้
ห้ามจอดรถตันประตูผู้ให้กระป้ายใหญ่ อะไรใจให้สิไปได้ตินี่ บ่ ไม่หิวรถคันเขาในหม้อใจ รถเขาแพงได้คันน่ะนะ บ่ก็สิบอกให้ท่าน เออรถจักรนี่แล้ว คอยไปได้อยู่
มาเจอด้านหน้าพวกใหญ่
คอยไปได้อยู่ขอเพียงอย่าไปไกลคันงามๆขอคันสีดำนะ
รถคันนี้เพิ่นหลักของเรา
มันมีบอลจอดรถ
ไปก็ขอหลังๆ
จากทางใดและเออเราจะเลื่อนทางหลังไปเลย ถ้าเราไปหาบอลจอดรถก่อนเฮ้ย
เหมียว
ฉันเราบ่มีบอลให้เบิ่งให้ส้มได้นี่
รถมาส่งน้ำแข็งกับมาคำเนาะ
บ่คิดว่าสิหลายปานนี้พี่น้องเพราะว่างานบุญส่วงเฮือสวรรค์ในวันที่สิบเอ็ดเริ่มต้นวันที่สิบเอ็ดพี่น้อง ฮอดวันที่สิบแปดพี่น้องจ้า แต่ก็บ่คิดว่าเขาเจ้าสิมาแต่หัวที่ปานนี้นะมื้อวันที่โอ้มื้อนี้วันที่สิบแหละมื้ออื่นก็เริ่มงานบุญแหละเนาะโอ้ยก็บ่แปลกละพี่น้องที่รถมันสิเยอะแยะแล้วก็สิบ่มีบ่อนให้จอดรถปานนี้ เราต้องหาบ่อนจอดบ่อน สิบลิบแซมแลมแถวนี้แหละ
ออกมาด้วยทาง
ลืมถ่ายพี่น้องเบิ่งตั้งแต่ตอนเขามาพี่น้องป้าแบบเครื่องของนะแบบ สุดยอดเลยพี่น้อง
เกือบยังแดงๆเกือบ
คอยได้ใจ นี่แหละพี่น้องสิพาแม่ยายเงิงขึ้นมาเที่ยวงานบุญส่วงเฮือสวรรณเขตแต่สิขึ้นมาเมื่อวันที่สิบปลายพุ่นละพี่น้อง สิบ
นี่ขี่ดิขี่
สิบห้าสิบหกคนละสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดบางทีมามื้อสุดท้ายมันจะมีของเล่แม่ยายเงิงเรา หมักมาหาของเล่ได้แม่ยายเงิงนะ คอยเด้อ บ่มีวันให้จอดดอก อ้อโธ่พี่น้องมันคือรถอิหยังอันนี้บ้านเมืองเรื่องเหลือมฮะก็จะเคยเห็น โอ้
โอ้
มันนั่งได้จักคนเนาะมันคือสิแพงไว้ว่า รถยังพี่น้องรถยังอันนี้เม่นมาบอกแน่
ถ้าจอดนี่บ่
ฮะก็เห็นคันแรกในประเทศลาว
มันจอดใช้ละบาด
จอดนี่ได้อยู่นี่โอ้แต่มันตันทางเขาได้นี่ มันตันทางออกเขาเจ้า นี่พี่น้องโอ้ย เฮ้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  จอดได้บ่อยู่นี่
บูบู
ได้ได้เลยได้เลย
วันนี้ได้บ่
อืม เนี่ยพี่น้องบอลเขาเจ้าจองนะ
ดู จ้า จักรี เรียนเรียนไป เจ้าตุ้ม วอทองเขาจนเหาะ ป่า เรียกเนาะขี่รถซาเล้ง
มาฮอดแล้วพี่น้อง เนี่ยพี่น้องสิถามว่าซาซุยมาหยังจังมาจนฮอดพี่เนาะข้อยก็มาเรื่องโทรศัพท์ก่อนนี่ล่ะพี่น้อง โทรศัพท์มันบ่เป็นตาสิแตกนี่แหละแล้วก็ มาให้ศูนย์เขาเจ้าเบิ่งอีก ศูนย์ซัมซุงในลาวเรานี่ล่ะพี่น้อง มาเบิ่งเรื่องแบตเรื่องหยังมันนี่แหละพี่น้องเอ้ย เบิ่งอยู่ไสก็บ่คัก เบิ่งอยู่ ร้านน้อยก็ยังบ่ส่ำศูนย์ใหญ่ เบิ่งแนวใดก็คือเก่าหั้นแหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่าอั่น <coughs> มันเป็นนำเครื่องมัน แบตมันตัวเก่าน่ะก็ยังดีเบิด ถ้าเกิดว่าตัวนี้มันเสื่อมมันอันนั้นแล้วก็กลับไปใช้ตัวเก่าก็ได้ ก็เลยมาเบิ่งพี่น้องเอ้ย มันขึ้นมาฮอดแล้วก็ป๊าย่างไกลอีหลีเพื่อสิฮอดบ่อนอันเราเคยเลาะนะ กะเทินมันมาฮอดแล้วก็มาเลาะเลย
เรียนนะ ก็เรียน
อืม ว่าเขาเจ้าสิขายเครื่องพี่น้อง อันนี้คืองานบุญช่วงเฮือสะหวันนะเขตเด้อพี่น้องเอ้ย เสื้อยืดคือสวยแท้เนาะ เขาจะขายโตเท่าไหร่เนาะ เฮาคนอ้วนพี่น้องอยากใส่เซ็กซี่บ่ได้ต้องหาแบบเสื้อยืดแล้วก็ คอสิกว้างๆแบบ มันจั่งบ่หัดคอมันจั่งใส่แล้วมันคือบ่อ้วน อันนี้แหละพี่น้องบ่อนที่อั่นซุมเฮามาตั้งแต่อั่นกาฬสินธุ์แหละที่เขาบ่าวบอยมานั่งกินนะพี่น้อง อยู่นี่เด้นี่อยู่นี่แหละพี่น้อง แต่ว่าของถามเรื่องแพงบ่แพงพี่น้อง แพงถามเรื่องแพงนะของแพงพี่น้อง มาเผาอั่วอีกแล้ว ราคาถูกที่สุดแล้วอั่วนี่
เอาไข่มาไม่ดู
ฮะ
ไข่ไม่ได้เอาไข่มาแม่
เอาไข่บ่ไข่นางบ่
เอามาอยู่
พี่น้องรู้บ่ว่าถึงสิมาบ่อนแบบ หรูแบบไฮโซจั่งใดนะเราสั่งหยังกินพี่น้องท่าเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เอ้ยลูกข้อยหลอกล่ออยู่สบายดีป่ะลุงนะคำสบายเออสบายดีค่อยๆคำ เบิ่งเครื่องปรุงพี่น้องก็คือสิรู้แหละ
บ้านนอกก็กินแบบบ้านนอก
ก็กินแนวเราเคยกินหั้นแหละเนาะกินแนวเราบ่เคยกินมันก็กินบ่แล้วเว้ย มาเบิ่งบ่อนเที่ยวก็เป็นตาเที่ยวอยู่พี่น้อง มื้อฮอดก็สิพาเขายายเงิงมาอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย
กินแล้วก็จะพาเลาะข้าวหนึ่งกับเมื่อหรอก
อืม พอมาฮอดมันก็คือสิดึกแล้วแหละพี่น้อง ว่าสิเข้าไปอั่นเรือนงานกรรมปะว่าต่อก็คือสิบ่ได้เมือดอกดึกแล้ว
ไม่ค่อยได้เสด็จเมื่อ
บ่ได้เมือดอกดึกแล้วก็อย่าแหล้วเขาเจ้าก็บ่ได้คอง
ปล่อยแล้วกลับมาเลย
ของก็ค่อนข้างแพงเนาะพี่น้องแบบพวกปิ้งออกปิ้งอั่วน่ะถ้าขายอยู่ปกติมันก็น่าสิไม้ละเจ็ดพันเนาะเจ็ดแปดพันแต่นี่เขาเจ้าขายอันละสิบห้าบ่หรืออันละสิบสองวะ
อาที่
มันก็สิแพงกว่าก็เพื่อค่าถอกค่าที่เขาเจ้าเนาะพี่น้องก็บ่ตีกันแต่เว้าพื้นเว้าพื้นว่ามันก็สิราคามันก็สิแพงกว่ากันนะ คนกำลังเริ่มทยอยมาพี่น้องเอ้ยเฮ็ดหยังอะน่ะลูกหลาทำทำกิข้าวเปียกไก่
เออคือว่าสร้างกับเปียก
คือว่าสั่งสั่งหมูแม่นบ่
ข้าวเปียกหมูสองถ้วยครับมีเหลืองถ้วยหนึ่ง
เส้นอัน
แม่น อันนี้มีบ่มีเรื่องบ่หรือจั่ง
เนาะ
อ๋อผิดผิดจานว่ะสงสัยสงสัยผิดบ่อน มันหางอมมือจะรู้จะเหล
ที่บ่ได้ก็กลายปุดกลายจุด
<laughs> พี่น้อง เออจะหิวข้าวบ่ให้เขาเจ้าไปแหน่
เออนะ เป็น มันหมุนมาทางนี้ก็หมุนไปบ่ได้
กาแฟน้องลูกอะอืมน้ำมุมข้าวเปียกดอกพี่น้องไปทางใดก็ข้าวเปียก ไปทางใดก็ข้าวเปียกคือเก่า ออกแต่บ้านออกแต่เรือนไปไสก็กินแนวมันแล้วข้าวแนวเราเคยกินบ่เคยกินอันอื่นอันไกลดอกพี่น้อง อือฮึ น่ะพี่น้องสามสี่สาวพี่น้องเอ้ยไปฮอดประเทศไทยพู้นใดพี่น้อง ที่ไปหาผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์น่ะแม่นบ่พี่น้องอืมอันนั้นน่าสิเป็นพนักงานร้านขายคำเพิ่นเนาะพี่น้องที่ยืนข้างน่ะโอ้ลูกข้อยผู้บ่คือห พี่น้องลืมเกิบอยู่รถ
บ่ได้ลืมเกิบแล้วบ่ได้ถือมา
อยู่รถลูกพอใจเอามาอยู่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยห่ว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 ยมันยังอ่ะนะห่วยห่วย ก็เลยไม่ได้ถ่ายไม่ได้ยังแหลนเลย ป้าดูค่ะป้าดูค่ะไม่ใช่แหลนเลยเฮ้ยป้าดูค่ะ ป้าให้ลูกอย่างดูค่ะ บ่ได้สนใจดอกขอยป้าแต่คอย <laughs> ปะ เมื่อ เมื่อสำนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย
โอ้โอ้ย
เอาไปยืนอยู่วางทางดูค่ะขอยสิแคปเอาหูปจากไอ้ลอยเนี่ย จักอีหยังอันนี้ก็บ่ดู <laughs> ไปไป
แพ้แพ้
มันบ่มี
เนี่ยก็ เจ้าเนี่ยก็
มันบ่มีไปเที่ยวมันอยากซื้อมันอยากได้
เอ้ยเฮาก็มาเบิ่งซื่อเฮาก็บ่ได้สิมาหาซื้ออิหยังจนเบิดพิลึกพิโลเห็นว่าก็ดิ
มือใหม่มือ ขนาดอย่างมาก
มื้อใดก็ดีแหละ มื้อใดมาก็มันสิได้ซื้ออิหยังมาเลาะเบิ่งซื่อ
เราได้ชงข้าวสารก็ได้
บ่ ส่งข้าวสารแบบใด
แล้วใช้ได้
ขนมอิหยังก็ขนมเบื้องเบื้อง
ผมบอกเบื่อ
บ่ข้อยเคยกินอยู่อยู่ไทยแต่ถ้าไปทำงานกับเจ้า
อันละเก้าบาท
มัน มันก็บ่ได้อร่อยถึงขนาดนั้น
อันละเก้าบาท กองหนึ่งเก้าบาท
บ่ บ่กิน เบิดส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย
โอ้ยอยู่พี่กองหนึ่งแค่ ประมาณเชือกนะ
อันนี้มีแต่บอกเขาจะจองเบิดแล้วพี่น้องเขาจะจองเขาจะสิมาขายของ รถหมู่เฮาก็จอดอยู่ไกลไกลอยู่พูนพู้น ภาคจำปาพู้นโค้งพู้นแหละพู้น
มืออันนี้มือนี่ยังธรรมดาพี่น้องยังจอดได้ทำนี่
มันมื้องานบุญน่ะบ่มีฮอดบ่อนจอดพี่น้องที่สิไปจอดอยู่ไสโลด
มือต่อไปนะ
มันเขาจะมาจอดบ่อนนั้น เขาจะเอามาอันนี้เมียน มาจองเมียน
ยังไง
บ่ได้เลาะขึ้นทางเหนือพี่น้องเอ้ย เลาะแต่เขตใต้
โอ้
เลาะทางเหนือก็เลาะบ่สุดดอก
เดี๋ยวเกิด
สามหน่วยสามพันไข่ไข่ลูก
ถือเอาบ่
หึ
ถือบ่
อืมมันแพงโพดสามหน่วยสาวพอ มันถึงหน่วยเท่าไหร่
อืมเจ็ดพัน
ถึงหน่วยเจ็ดพันวะ
อืม
ที่มันสมาแพงได้จากขายลูกซองหน่วยหาพัน
อืม
โหดแล้วได้เนี่ย แล้วมาเงินแสนหนึ่งสิบได้กินยังเลย
มันบ่เลยครับ
ก็บอกกินเนาะก็กินข้าวอิ่มมาแต่เฮือน ยากอะไร
งานนี่จอดรถนี้ธรรมดาราคาสิบพันกีบ
มื่อสิบพันบ่ค่ะจะหลุดนี่อาลีดีใจ
อืม อืม
ป้าทุลิน
ตอนมื้อต่อไปบาด
เล่นกันแต่หัวที่เนาะ
มื้อต่อไปบ่ต่ำกว่าซาวพู้น
เขามาพี่กายเท่าไหร่จ้ะ ไม่หาชีพพุติ
เออ
มาบุญชงเงือพี่กายนี่มันหาชีพผู้บ่
ห้าสิบ ห้าสิบไปจอดบ่พอคาว เอออาบแดดซับ
กายออกมาแล้วพี่น้องอ่ะซาซื้อกับสิได้ลาคลิปไว้เพียงสำนี้เนาะพี่น้องพาพี่น้องเราเบิ่งเราส้มสำนี้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้เลาะลายพี่น้องเลย พระเจ้ายังมันบ่ได้มาขายเครื่อง เบิด อ่ะพี่น้องเอ้ยพอกันคลิปหน้า